สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นม.3 นะครับ วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะครับใน เรื่องกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนะครับ ครั้งที่แล้ว มาสเตอร์ติดนะครับฉีดวัคซีนก็เลยไม่ได้สอนนะครับวันศุกร์ นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาต่อกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คนที่เข้ามาที่หลังก็สามารถกดลิงก์เข้าตามมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับลุยกันเลยนะครับ ครั้งก่อนนะครับ ขอทบทวนนิดนึงครั้งก่อนเราเรียนเรื่องการ กราฟพาราโบลานะครับ ที่อยู่ในรูปของสมการ y เท่ากับอะไรครับ ax กำลังสองแต่วันนี้นะครับมาสเตอร์จะ สอนนะครับ กราฟพาราโบลาที่อยู่ในรูปของนะครับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k นะครับ ซึ่งมันแตกต่างยังไงกับ ในรูปอันก่อนนะครับ ก็คือ a กำลังสองดูนะครับ อันนี้คือกราฟนะครับหน้าตาของมันนะครับ พาราโบลาที่อยู่ในรูปสมการ y เท่ากับ a กำลังสองบวก k เพิ่มเติมมาก็คืออะไรครับนักเรียนตัว k นั่นเองนะครับมาดูกันเลยนะครับ เพิ่มเติมมาก็คือตัว k นั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ กดแชร์นิดหนึ่งมองเห็นอยู่เนาะนะครับใครมองเห็นบอกนะครับแจ้งนะครับ เพิ่มเติมมาตัวนี้ครับนักเรียน นะครับ เพิ่มเติมมาแค่ตัวนี้นะครับ ที่เป็นแตกต่างจากรูปแบบครั้งก่อนนะครับ แต่ตัว a ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ คือมันต้องไม่เท่ากับอะไรครับ ไม่เท่ากับ0แล้วก็ อันนี้คือ มาสเตอร์แสดงให้ดูว่ากราฟของ สมการตัวนี้นะครับ ที่อยู่ในรูปของอะไรครับ มีค่า a ที่มีค่ามากกว่าไงครับ มากกว่า0เอง ลักษณะของกราฟก็จะเป็นกราฟหงายนะครับถ้าจะสังเกต3เส้นดีๆนะครับ ดูจากรูปภาพประกอบนะมาสเตอร์ทำให้ดูนะครับเตอร์เอามาให้ดู ก็จะมี3เส้นครับ ลักษณะของกราฟพาราโบลานะครับ มีเส้นสีชมพูนะครับ ที่อยู่รูปของ y เท่ากับอะไรครับ 2x กำลัง2บวก2เนี่ยตัว k คือตัวนี้ครับ ตัว k ก็คือเลข2นี่เองนะครับเห็นไหมนี่คือตัว k แต่ตัวนี้ครับเส้นสีน้ำเงินตัวนี้ จะเป็นกราฟของ อันเก่าที่เราเคยเรียนมาแล้ว มันจะไม่มีตัวต่อท้ายครับเห็นไหมครับ มันจะมีแค่ 2x กำลัง2แล้วตัวสุดท้ายครับ เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ลักษณะของมันแตกต่างจากตัวแรกยังไง แตกต่างกันตรงเครื่องหมายครับนี่เห็นไหมครับ ตัว k ตัวนี้ ก็เหมือนตัว k ตัวนี้มันจะมีค่ามากกว่า0นั่นเองครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัว k เหมือนกันครับ แต่ k ตัวนี้มันจะมีค่าเป็นไงครับลูก น้อยกว่า0มองเห็นอยู่เนาะ k ตัวนี้มีค่าน้อยกว่า0ครับ แต่ตัวนี้ไม่มี k นะครับ ก็คือเป็นรูปของสมการตัวเก่านั่นเอง ตัวที่เราเคยเรียนมาแล้วครั้งก่อน ภูมิ คำถามอะไรถามได้เลย
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ ไม่เป็นไรนะครับเข้าเลยนะครับ นักเรียนที่เข้าเรียนนะครับ ก็สามารถชวนเพื่อนมาเรียนได้เยอะนะครับแต่หลายๆคนสนุกนะครับ เวลาเราถามกัน นะครับ เวลาสงสัยตรงไหนได้ถามมาสเตอร์ได้เลย แต่ถ้าเราไปดูวิดีโอบางทีเราก็ไม่ได้ดูนะครับไปทำเองยิ่งเข้าใจยากนะครับ แต่เนี้ยมาสเตอร์อธิบายแล้วก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็ถามได้เลย มันจะง่ายกว่ากันนะครับ จะได้สังเกตว่า3กราฟตัวนี้ ลักษณะของกราฟ3ตัวนี้มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ เอาดูอันแรกก่อนนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่เราเรียนมาครั้งก่อนก็คือ ในรูปของอะไรครับ y เท่ากับอะไรครับ a x กำลังสองนะครับ เห็นไหมว่าจุด ถ้าเป็น a มากกว่า0ไหมครับนักเรียนก็คือมันจะมีค่าที่เป็นกราฟพาราโบลาที่เป็นแบบหงาย เราก็จะมีจุดต่ำสุดตรงนี้ครับ จุดต่ำสุด จุดต่ำสุดนะครับ มันจะอยู่ตรงจุด00ก็คือ x มีค่าเท่ากับ0 แล้วก็
ครูครับ
y มีค่าเท่ากับ0นะครับ
ครูครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปตามกัปตันมาเองนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเตือนเขาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรภูมิไม่ต้องตามครับภูมิตั้งใจภูมิเรียนเลยไม่ต้องไปตามเพื่อน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือกัปตันคิดว่าเรียนออนไลน์คือเรียนที่โรงเรียนครับ
โอเคโอเคนะครับ
ผมก็เลยเตือนกัปตันไปนะครับ
โอเคโอเค
ตอนนี้กัปตันนะตอนนี้กัปตันน่าจะไม่รู้ เอาเป็นว่าผมไปตามให้นะครับ
บอกเพื่อน
ผมมี
ครับครับ
Discord ของเขาอ่ะ
ครับ เอาเรามาต่อเลยนะครับคนอื่นนะครับมาต่อกันเลยนะครับ อันนี้คือ สมการที่อยู่ในรูป อันแรกนะครับ เซอร์ก็เลยสับสนเลยนะครับ อันนี้คือสมการที่อยู่ในรูปตัวแรกนะครับ ที่เราเคยเรียนมาแล้วเห็นไหมครับว่าลักษณะของตัวเส้นต่ำสุดหรือสูงสุดอ่ะมันจะอยู่ตรงจุดนี้ครับ แต่พอมา เรียนพาราโบลาที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ a กำลังสองแล้วมีค่าบวก k ไปด้วยครับเนี่ย ค่ามันจะมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับเห็นไหมครับ ถ้า k ตัวนี้มีค่ามากกว่า0ไหมครับ เส้นสีชมพูเนี่ยมันจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วครับ มันจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับขึ้นอยู่กับค่า k ไหมครับ k มีค่าเท่ากับ2ครับ ถ้า a มากกว่า0ปั๊บ กราฟมันจะเป็นแบบหงาย แล้วจุดต่ำสุดจะอยู่ตรงไหนครับ ตรง2เห็นไหมครับ อันนี้ k มีค่ามากกว่า0แล้ว k มีค่าเท่ากับ2ต่อไปข้างล่างครับ k มีค่าน้อยกว่า0แล้ว k มีค่าเท่ากับลบ3เห็นไหมครับ จุดต่ำสุดมันก็อยู่ตรงค่าอะไรครับลบ3ข้างล่างเห็นไหมครับ y เท่ากับลบ3ก็คือค่า y นั่นเอง นะครับ y เท่ากับตรงนี้ครับ จุดต่ำสุดตรงนี้คือ3ลบ3เห็นไหมครับ มาสเตอร์ เอารูปนี้มาให้ดูเพื่ออะไรครับ เพื่อเปรียบเทียบว่าไอ้3ตัวเนี่ย มันมีค่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ที่เราจะเรียนเราคือจะเรียนเรื่องไอ้พาราโบลาที่เป็นสีชมพูกับสีอะไรครับ สีเขียว ไอ้สีฟ้าเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะครับ ค่ามันจะไม่มีขึ้นมีลงครับ มันอยู่ตรงนี้ตลอดค่าต่ำสุดหรือสูงสุด นะครับ ถ้าเป็นหงายก็อยู่ตรงนี้ครับค่าต่ำสุด แต่ถ้าเป็นคว่ำ ก็จะอยู่ตรงนี้เป็นค่าสูงสุดนั่นเองนะครับ ใครไม่เข้าใจสามารถกลับไปทบทวนดู วิดีโอเก่าได้นะครับโอเคเนาะคราวนี้ผ่านครับ อันนี้เป็นดู พื้นฐานเฉยเราจะไม่ได้เข้าเนื้อเรื่องของมันนะ อันนี้ให้เปรียบเทียบดูเฉยกับอันเก่านะครับ ต่อไปครับ อันนี้กรณีที่ a มีค่ามากกว่า0ครับ มาดู กราฟคว่ำมั่ง อันนี้คือหงายครับ เห็นไหมครับ ถ้า a มีค่ามากกว่า0ครับ มันจะเป็นหงายหมดเลย ต่อไปครับ กรณีที่ a น้อยกว่า0เห็นไหมครับ ค่าตัวนี้ครับ ค่า a ตัวนี้ครับมีน้อยกว่า0กราฟมันจะเป็นลักษณะคว่ำหมดเลยเห็นไหมครับ มาดูเส้นสีฟ้าก่อนครับ สีฟ้าก็คือเป็นสมการในรูปตัวเก่าคือ a กำลังสอง แต่สีชมพูเห็นไหมครับ ค่าเดิมเลย นะครับ แต่สมการของมันเห็นไหมครับ k เป็นค่าบวก2ค่าสูงสุดก็จะเป็นนะครับ2ข้างล่างครับ k มีค่าลบ3ค่าสูงสุดก็จะเป็นลบ3นะครับ ทำไมถึงตัวนี้ถึงเป็นคว่ำครับดูยังไง ดูจากตรงนี้ครับนักเรียนดูทบทวนอันเก่าให้หน่อย นักเรียนสังเกตว่าตัว a นะครับ a มากกว่า0ก็คือตัวนี้ครับเลข2เห็นไหมนักเรียน2พวกนี้เป็นค่าบวกมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย2พวกนี้เป็นค่าบวกมาเลย กราฟมันจึงเป็นหงายนะครับ กราฟมันจะหงายขึ้น ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับยินดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับ นะครับ เข้ามาแล้วก็จะออกสักครับ เป็นไรมัน ไม่เสถียรละนะครับ เข้ามาแล้วเข้ามาเลยนักเรียนแป๊บเดียวนะครับ มาสอนแป๊บเดียว เอาใหม่นะครับ a มีค่ามากกว่า0นักเรียนสังเกตที่ค่า a ครับ ก็คือเลข2ใช่ไหมครับ มันจะเป็นค่าบวกครับ มันจึงหงายอ่ะมาดูเปรียบเทียบตัวนี้ครับ ค่า a ครับ เปลี่ยนเลยครับ มันมีค่าเป็นไงครับลบ2เห็นไหมครับดังนั้นกราฟเนี่ยเราจะดูว่ามันหงายมันคว่ำดูที่ค่า a ครับ ถ้าค่า a เป็นลบอย่างนี้แสดงว่ามันคว่ำหมดเลย นะครับ แต่ตัวค่า k เป็นค่าเดิมนะ เหมือนเดิมนะครับ เป็นบวก2กับลบ3เหมือนเดิม ตรงกลางก็จะเป็นสมการเก่าที่เราเรียนมาแล้วอันนี้เองครับเห็นไหมครับ ข้อแตกต่างระหว่าง a นี่มีค่าเป็นบวก กับ a ที่มีค่าเป็นลบนั่นเอง กราฟก็เกิดขึ้นคือหงายกับคว่ำนะครับ ข้อแตกต่างของมัน อันนี้คือ กราฟพาราโบลาที่อยู่รูปของสมการแบบที่2นะครับ แบบที่1เราเรียนไปแล้วเนาะ อันนี้คือแบบที่2ครับ ซึ่งจะมีค่าอะไรเพิ่มขึ้นคือค่าอะไรครับ ค่า k ซึ่ง k มันจะมีบวกลบก็ขึ้นอยู่กับโจทย์นะครับ ขึ้นอยู่กับโจทย์ที่ให้เรามา โอเคนะครับ แต่ตรงนี้เราจะดูซิว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ แต่เรามาเจาะลึกกันเลยอ่ะต่อไปเลยนะครับ สมการพาราโบลานะครับที่อยู่รูปของ y เท่ากับ a กำลังสองบวก k นะครับก็จะมี ข้อคุณสมบัติลักษณะทั่วไปแบบนี้นะครับ สองแบบนี้นักเรียนจะสังเกตว่าข้อหนึ่งเลยนะครับ สองตัวนี้เป็นพี่น้องกันจะคล้ายๆกันครับ จะแตกต่างกันตรงไหน แต่แตกต่างกันตรงจุดต่ำสุดกับจุดสูงสุดแค่นั้นเองนะครับเอามาดูทีละข้อครับ นะครับข้อที่หนึ่งครับ ข้อนี้ สมการในรูปแบบนี้จะคล้ายกับสมการของอะไรครับ ax กำลังสองถูกไหมเพราะอะไรครับมันมีแกน y เป็นแกนสมมาตรลักษณะของกราฟก็จะเป็นแบบหงายกับคว่ำอย่างเดียว จะไม่มีตะแคงซ้ายตะแคงขวาถูกไหมครับเพราะว่าไงครับเพราะว่า y เป็นแกนสมมาตร โอเคเนาะนะครับ แตกต่างจากสมการเก่านะครับแตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันตรงจุดต่ำสุดแต่ว่าตรงเนี้ยข้อแรกเนี่ยจะเหมือนกัน นะครับ ก็คือถ้า a มากกว่า0ที่เมื่อกี้มาสเตอร์บอกแล้วอยู่ที่ค่า a คือตัวนี้ครับเนี่ยถ้า a เป็นค่าบวก พาราโบลามันจะหงาย มันจะเป็นแบบนี้ครับหงายขึ้นแบบนี้ แต่ถ้า a น้อยกว่า0ก็คือเมื่อกี้ สังเกตที่-2เห็นไหมครับค่าเป็นลบ พาราโบลาก็จะเป็นพาราโบลาคว่ำ แบบนี้ นี่แหละข้อแตกต่างของมันนะครับ ลักษณะการจดจำนะครับ ระหว่างค่ามากกับค่าน้อยนะครับมากกว่า0กับน้อยกว่า0ก็จะเป็นหงายกับคว่ำ จุดต่ำสุดถ้าเป็นหงายก็จะมีจุดต่ำสุดจะไม่มีจุดสูงสุดถ้าเป็นคว่ำก็จะมีจุดสูงสุดจะไม่มีจุดต่ำสุดอันนี้มาสเตอร์สอนไปแล้วนะครับในรูปแบบกันก่อนนะครับต่อไปข้อ2ครับเนี่ยข้อนี้เป็นข้อแตกต่างครับ จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดของกราฟอยู่ที่จุดอะไรครับ0กับ k นะครับ ท่านเก่าที่เราเคยเรียนเรื่อง a กำลังสองนะครับจุดต่ำสุดถ้าเป็นตัวนี้นะครับนักเรียนถ้าเป็นตัวนี้นะครับจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดจะอยู่ที่จุดเท่าไหร่ครับ0 0กลับไปดูนิดนึง ก็คืออยู่ตรงนี้ครับนักเรียน เนี่ยจุดต่ำสุดเนี่ยเฉพาะเส้นสีฟ้านะจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นจุดต่ำสุด ถ้าเป็นแบบหงายถ้าเป็นจุดสูงสุดก็ตรงนี้คือจุดสูงสุดครับถ้าเป็นแบบคว่ำ นะครับแต่ในรูปของ a กำลังสองบวก k ปั๊บ มันจะเปลี่ยนครับนะครับ มันจะมีค่า k มาเป็นตัวแปร มาเป็นตัวที่บอกค่าของมันบอกคือจุด x จะอยู่ที่จุดศูนย์ครับแต่ k จะมีค่าเปลี่ยนไปก็คือมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั่นเอง แต่ถ้าเป็นแบบรูป a กำลังสองรูปเก่าจะไม่เลื่อนครับ มันแค่พลิกหงายกับพลิกคว่ำ นักเรียนพอมองภาพบอกเนาะ หมายความว่าไอ้ตัวกราฟเนี่ยมันจะมีหงายกับคว่ำแต่ว่าจุดที่อยู่ จุดน่ะมันเป็นจุดหมุนนะครับก็คือกราฟหงายกับคว่ำลงมาแค่นั้นเองจะไม่มีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแต่ถ้ารูปแบบนี้มันจะมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แปรผันตามค่า k ครับ ถ้า k เป็นบวก ดูตรงไหนดูตรงนี้ครับ ถ้า k เป็นบวกครับ กราฟมันจะเลื่อนขึ้น ไปด้านบน แต่ถ้า k เป็นลบ เนี่ยดูสังเกตตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับ ถ้า k มีค่าเป็นมากกว่า0หรือค่าเป็นบวกนะครับ ค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดของกราฟจะอยู่เหนือแกน x หมายความว่าไง แบบนี้ครับ ตรงนี้คือแกน x นะนักเรียนตรงนี้คือแกน x นะครับ ถ้าค่า k มากกว่า0แสดงว่ากราฟมันจะอยู่ข้างบนแบบนี้ครับ เหนือแกน x เนี่ยนี่แกน x อยู่ตรงนี้ครับแกน x อยู่ตรงนี้ครับ เหนือก็คืออยู่ข้างบนแกน x นะครับ อันนี้กรณีที่ k มีค่ามากกว่า0แต่ถ้า k มีค่าน้อยกว่า0ครับ จะอยู่ใต้แกน x ก็คือมันจะอยู่ข้างล่างครับ ดูที่ค่า k เป็นหลักนะครับ มันอยู่ข้างล่างก็หมายความว่ามันอยู่ประมาณนี้ครับ อาจจะอยู่อย่างนี้ อยู่ข้างล่างเนี่ยใต้แกน x อยู่ใต้แกน x นี่เองครับ ดูที่ค่า k เป็นหลักก็คือดูค่าตรงนี้เป็นหลัก มันมีข้อจดจำเยอะนะครับ แต่ถ้าเรียน พยายามวาดรูปเราจะเข้าใจมันจะต้องไม่ต้องไปท่องจำเรื่องนี้
มาสเตอร์ครับ ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆ แต่ผมไม่สามารถติดต่อกับ กัปตันได้ใน ทุกช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะ Line Messenger หรือว่า Discord เขาก็ไม่รับสายเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรภูมิเราเรียนของเรานี่แหละครับไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร เอาพี่ภูมิปิดไมค์นะปิด
โอคิว
ปิดไมค์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไม่ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราจะไม่จบ นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างแบบเก่าแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองก็คือตรงข้อสองครับ ก็คือค่าต่ำสุดสูงสุด มันจะมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับแต่ถ้าเป็นแบบที่หนึ่งมันจะไม่มีการเลื่อนครับมันจะอยู่ที่จุดเดิมคือจุดอะไรครับ00นะครับซึ่ง ต่อมาเราก็มาพิจารณาที่ค่าของ k ต่อครับเมื่อเราดูค่า a เสร็จแล้วมาดูค่า k ต่อครับถ้า k มากกว่า0ปั๊บนะครับ นี่อาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวมาดูตัวอย่างจะเข้าใจง่ายกว่านี้นะครับดูที่ค่า k ถ้า k มากกว่า0ครับกราฟมันจะอยู่เหนือแกน x แต่ถ้า k น้อยกว่า0ครับกราฟมันจะอยู่ ใต้แกน x นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ครับคุณแม่ครับ นักเรียนขออนุญาตนิดนึงนะครับซึ่งขออนุญาตนิดนึงนะครับกราฟของ y นะครับเท่ากับข้อที่3ต่อนะข้อที่3ต่อนะครับ กราฟของ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก k เป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานของกราฟนะครับเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่เองนะครับ ขอดูนิดนึงนะตอนนี้มันบางนะครับ ถ้า k มากกว่า0นะครับ กราฟของสมการจะเลื่อนขนานตามแนวแกน y ขึ้นไปเป็นระยะทางอะไรครับ k หน่วย นะครับ แต่ถ้า k น้อยกว่า0นะครับ กราฟจะเลื่อนตามขนานของแกน y ลงมานะครับ ถ้า k มากกว่า0แสดงว่ามันขึ้นไปข้างบน ขึ้นแกน x ไปข้างบน เป็นระยะทางอะไรครับ k หน่วย ซึ่งขึ้นอยู่กับตัว k ครับ ถ้า k เป็น3ก็จะเป็น3หน่วย ถ้า k เป็น5ก็เป็น5หน่วย แต่ถ้า k น้อยกว่า0ครับ การเลื่อนขนานของมันก็จะลงมาข้างล่างเหมือนเมื่อกี้บอกนะครับ ลงมาอยู่ใต้แกน x นั่นเอง ซึ่งเป็นระยะทางอะไรครับ ค่าสมบูรณ์ k ระยะทางจะไม่มีติดลบทำไมมาสเตอร์ถึงใส่ค่าสมบูรณ์ครับ เพราะ ระยะทางถ้ากระทำหาระยะทาง มันจะไม่มีติดลบ เราไม่สามารถที่จะวิ่งถอยหลังได้ถูกไหมครับ แต่ว่าระยะทางเนี่ยที่ส่วนต่างเกิดขึ้นน่ะ มันต้องเป็นระยะทางที่เป็นบวกเสมออันนั้นมาสเตอร์ต้องใส่ค่าสมบูรณ์ k ไว้นะครับ เช่นมันลงมาข้างล่าง-3เนี่ย ระยะทางก็จะเป็น3แค่นั้นเอง อันนี้พูดถึงระยะทางนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติทั่วไป ของกราฟพาราโบลาที่อยู่รูปของ y เท่ากับ x กำลังสองบวก k นะครับ ไม่ไหวเนาะนะครับ อันนี้อาจจะฟังแล้วเข้าใจและสับสนนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าเราจะไปดูที่ตัวอย่างมันจะเข้าใจง่ายกว่านี้โอเคนะครับมาดูตัวอย่างเลยนะครับ อ่านเนาะตัวนี้เนาะนะครับ ใครสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ มาดูตัวอย่างจะง่ายกว่านะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ จงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับลบ 2x กำลังสองบวก3นะครับ ข้อนี้ เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ข้อนี้เราก็มาดูของรูปสมการครับอย่างแรกครับ เราก็มาพิจารณาที่กราฟครับ กราฟตัวนี้เป็นกราฟพาราโบลาอะไรครับ คว่ำ บอกได้เลยว่าเป็นคว่ำเพราะอะไร เพราะค่า a มันมีค่าเป็นไงครับ เพราะค่า a มันมีค่าเป็นไง น้อยกว่า0ก็เลยเป็นคว่ำถ้ามากกว่า0คือมันไม่ติดลบมันจะเป็นหงายแค่นั้น มีแกน y เป็นแกนสมมาตร ต่อไปครับจุดสูงสุด เมื่อมันคว่ำปั๊บมันจะมีจุดสูงสุด จะไม่มีจุดต่ำสุดนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นค่าของ 0k เนี่ยคือค่าของ 0 กับ k ที่มาสเตอร์ทำให้ดูเมื่อกี้ ซึ่ง k มันคือมีค่าเท่าไหร่ครับ บวก 3 ก็คือเป็นจุดอะไรครับ 0 กับ 3 นั่นเอง โอเคนะครับ ดังนั้นค่าสูงสุดของ y ก็คืออะไรครับ3ในอันเดียวกันครับเนี่ยครับแค่แยกออกมาเฉยๆ แล้วก็หาพิกัดของจุดต่างๆ ที่อยู่บนแกนสมมาตรครับ ก็ทำแบบนี้ครับทำเหมือนเดิม นะครับ มาสเตอร์จะกำหนดค่า x มาให้ครับ ค่า x กำหนดให้เป็นทั้งบวกและลบ ให้ศูนย์อยู่ตรงกลาง ฝั่งนี้จะเป็นบวก ถูกไหมครับเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นบวก ฝั่งนี้จะกลายเป็นอะไรครับ ฝั่งนี้จะเป็นค่าลบ ครับโดยศูนย์อยู่ตรงกลาง เมื่อแทนค่า x ลงไปในสมการแต่ละตัวเราก็จะได้ค่าออกมาแบบนี้ นะครับ ตรงนี้ไม่งงเนาะ เราแทนค่าเพื่อหาพิกัดของจุด เพื่อเราจะได้นำไปพลอตลงกราฟนะครับ จับคู่นี่เอง เช่น ข้อนี้ เราแทนค่าเป็น x เป็น0ค่าของ y ที่ได้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ3ก็จะได้พิกัด จุดของมันก็คือ0กับอะไรครับ3ถ้าตรงนี้อันนี้ครับ x เป็น1 y ก็เป็นอะไรครับ1 ก็จะกลายเป็น x 1 y เท่ากับ1 x เป็น2เมื่อแทนในสมการตรงไหนมีค่า x ก็เอาค่า x เอา2เข้าไปแทนนั่นเองนะครับเคยทำให้ดูแล้วเนาะตอนนี้ไม่ทวนนะก็จะกลายเป็น2กับอะไรครับ5เราก็นำจุดลบ5ก็นำจุดพวกนี้ครับไปพลอตลงกราฟนั่นเองนะครับก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ อ่านเนาะไม่สับสนนะครับตัวนี้ก็จะได้ตัวนี้ออกมาครับ มาสเตอร์ก็นำจุดต่างๆเมื่อกี้นะครับตามตารางตัวนี้มาจับคู่พิกัดค่าของมันก็คือค่าอะไรครับ x กับ y x กับ y นะครับก็นำมาพลอตกราฟก็จะได้มาแบบนี้นะครับเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำที่มีจุดสูงสุดอยู่ที่จุดเท่าไหร่ครับเนี่ย0 x เป็น0 y เป็นอะไรครับ3นี่คือจุดสูงสุดนะครับ จุดสูงสุดนะครับก็คือจุดอะไรครับ0กับอะไร3นั่นเองลักษณะกราฟก็จะเป็นแบบนี้โดยที่มีแกน y เป็นแกนอะไรครับสมมาตรที่แบ่งครึ่งนั่นเอง อันนี้เราก็สามารถจบแล้วครับเนี่ยเห็นไหมแค่นี้เองครับขั้นตอนของการทำก็คืออย่างแรกครับเราต้องบอกสี่ข้อมาให้มาสเตอร์ก่อนนะครับบอกว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับบอกว่ามันเป็นหงายเป็นคว่ำมีอะไรเป็นแกนสมมาตรจุดสูงสุดเท่าไหร่หรือจุดต่ำสุดเท่าไหร่ค่าสูงสุดของ y คือเท่าไหร่หรือค่าต่ำสุดของ y คือเท่าไหร่แล้วก็หาพิกัดต่างๆโดยใช้ตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้โดยกำหนดค่า x มาก่อนนะครับถ้าแทน x เข้าไปในสมการเพื่อหาค่าอะไรครับเนี่ยแทน x เข้าไปในสมการเพื่อหาค่า y ออกมาแต่ละตัวแล้วก็จับเป็นคู่พิกัดนะครับจับเป็นพิกัดนะครับจับเป็นพิกัดแบบนี้ครับนี่ข้างบนนี้ครับแล้วเราก็มาพลอตลงนะครับเช่นอันนี้ครับ x เป็น1เห็นไหมครับ x เป็น1 y เป็นอะไรครับ x เป็น1ตัวนี้ครับนี่ x เป็น1 y ก็เป็น1ก็ได้จุดนี้ครับ x เป็น2 y เป็นเท่าไหร่ครับ3ก็คือจุดนี้นะครับนะครับเราก็ได้ออกมานะครับ x เป็น2 y เป็นลบ5ก็คือข้างล่างนะครับ x เป็น2 y เป็นลบ5ข้างล่างมันได้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นบวกครับฝั่งนี้ก็เป็นลบครับ x เป็นลบ2นะครับ y ก็เป็นลบ5ตรงนี้จุดนี้ก็เป็นจุดนี้ครับ1ก็จะเป็นจุดนี้นะครับจะเป็นจุดของมันครับเนี่ย3กับ0ก็เป็นจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดของเขาครับจะเลือกเธอนิดหนึ่งนะแต่ว่าอยากให้นักเรียนดูว่าจุดพวกนี้มันมาได้ไงนี่ไงนะแต่ละเส้นก็จะเป็นจุดแบบนี้ครับตรงนี้เป็นจุดตรงกลางหรือเป็นจุดอะไรครับเป็นค่าอะไรสูงสุดนั่นเองตรงนี้ครับเป็นจุดสูงสุดเป็นค่าสูงสุดของมันนั่นเองทำไมถึงเป็นมีค่าสูงสุดครับเพราะเป็นคว่ำถ้าเป็นหงายก็จะเป็นค่าอะไรครับต่ำสุดนะครับอันนี้คือตัวอย่างหนังสือนะครับไปดูเพิ่มเติมได้มาซื้อเอามาในหนังสือนะครับอ่านเนาะนะครับต่อไปครับมาดูแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดที่ 5.2 คอปาหน้า 183นักศึกษาสอนมาเยอะนะวันนี้ขออนุญาตนะครับเพราะจะไปตามเรื่องขีดการตรวจ ATK ของนักเรียนด้วยนะครับ ฝากการบ้านนะครับแบบฝึกหัดที่52ข้อความหน้า183นะครับ มาม.3แล้วเราน่าจะได้เนาะอันนี้ข้อ ที่1นะครับฝากการบ้าน3ข้อเดี๋ยวมาสเตอร์จะส่งลิงก์ให้นะครับแล้วก็ฝากการบ้านไปด้วยนะครับข้อนี้หน้า183ครับ สมการตัวนี้บอกว่า 5x กำลัง2บวก4นะครับเห็นไหมครับก็ทำเหมือนข้อตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะครับเป็นพาราโบลาหงายเพราะอะไรเพราะ5ตัวนี้มันเป็นไงครับมันเป็นค่าบวกแล้วมี y เป็นแกนสมมาตร ต่อไปครับเมื่อมันหงายปั๊บมันจะมีจุดต่ำสุดครับอยู่ที่จุดอะไรครับ0 4ก็นี่ไงค่า k คือเท่าไหร่ครับ ค่า k คืออะไร4นั่นเองก็คือ0 4นะครับค่าต่ำสุดก็คือ4แล้วก็หาพิกัดนะครับ มาสเตอร์หาแค่นี้ครับเพราะว่าถ้าเลขหามันเยอะมาสเตอร์จะไม่เอาถึง-3เพราะว่าอะไรเพราะค่ามันสูง นะครับก็หาแค่นี้ก็ได้มาเหมือนเดิมครับกำหนดค่า x มาแบบนี้แล้วก็แทนค่า x ลงไปในสมการเพื่อหาค่า y นะครับก็จะได้มาตัวนี้ แล้วเราก็นำค่าตัวนี้ไป พอตลงกราฟนะครับ นี่ เอาทีละตัวเอาทีละตัวเอาจุดมันเป็นหงายใช่ไหมเมื่อกี้นะครับ นะมันเป็นหงายเนาะมันเป็นหงายดังนั้น กราฟมันต้องเป็นลักษณะของหงายจะมีจุดต่ำสุดครับ x เอาตัวนี้ก่อนครับเอาตัวนี้ก่อนนะลงทีตัวนะครับ x เป็น0 y เป็น4นะครับอันนี้คือเป็นค่า1นะ1 2นะครับ อันนี้มาซื้อขออนุญาตเป็น1เพื่อได้มองภาพชัดเป็น2แบบนี้ อย่างนี้นะครับอ้าวตัวแรกครับ x เป็น0คือตรงนี้ครับนี่ค่าแกน x นะครับอันนี้ค่าแกน y x เป็น0 y เป็น4 y เป็น4ตรงนี้ครับจุดนี้ครับ อุ้ยไม่ได้แล้ว อย่างนี้ไม่ได้อย่างนั้นกราฟจะมองไม่เห็นชัดเจนเอาใหม่นะครับขออนุญาตลบ อันนี้เป็น y อันนี้เป็น x อันนั้นต้องเป็น1หมดเลยครับเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5นะ เป็น6นะครับอันนี้เป็น1เป็น2อันนี้เป็น-1นะนักเรียนอันนี้เป็น-1ข้างล่างนะครับ-2แบบนี้อันนี้นักเรียนมีอยู่แล้วเนาะเข้าใจอยู่แล้วอ่ะจุดแรกครับ0กับ4 x เป็น0 y เป็น4แสดงว่าได้จุดนี้ครับ จุดแรกคือจุดนี้ครับ ทำไมเธอทำจุดไม่ได้ โอเคจุดแรกคือจุดนี้ครับต่อไปครับ x เป็น1ครับ x เป็น1 y เป็น9โหไปยาวเลย6 7 8 9ประมาณนี้ครับ x เป็น1 y เป็น9ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่คือจุด2ทำไมไม่ใส่จุดไม่ได้ โอเคอันนี้จุด2นะเดี๋ยวเราค่อยลากทีเดียวนะครับต่อไป x เป็น2 y เป็น24โหไปไกลเลยเห็นไหมครับ แค่นี้ก็ไกลมากแล้วดังนั้นลักษณะของกราฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้คือจุด เดี๋ยวมาเซอร์วาดเรามาแปะใหม่ดีกว่าเนาะนะครับจะทำให้ดูนะครับจะส่งรูปให้ใหม่นะ อันนี้ไม่ถนัดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น7แบบนี้ครับเป็น8เป็น9นะครับมันอยู่จุดตรงนี้พอดีครับ x เป็น1 y เป็น9นะครับ x เป็น1อยู่นี่ครับ y เป็น9 9ก็อยู่จุดนี้ เส้นลาดไม่ตรงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เขียนมากเลย ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่ใส่จุดให้ตรงนะมาสเตอร์ใส่ไม่ตรงจุดนะครับ x เป็น1 y เป็น9แล้วก็24ก็ลักษณะกราฟก็จะขึ้นไปแบบนี้นะครับ ลักษณะกราฟก็จะขึ้นไปแบบนี้ นักเรียนลากนะครับทำสเกลดีๆมันก็จะเป็นโค้งสวยนะครับใช้ดินสอวาดก็ได้นะครับ ปากกามาสเตอร์มันก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ขอลบนิดนึง <laughs> มันน่าเกลียดมากนะครับอ่ะเอาใหม่นะเดี๋ยวเราลองเขียนใหม่ลองลากดีๆ จุดนี้นะครับ คือจุดเราก็ลากขึ้นไปแบบนี้นะ นิ่งนิดต้องนิ่งนิดหนึ่งแบบนี้ แบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดตรงนี้ x เป็น-1ก็คือตรงนี้ครับ y ก็เป็นอะไรกับ9ค่าของ y จะเป็นค่าเดิมนะ เพราะมันเป็นสมการเลขยกกำลังประมาณนี้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ทำ คล้ายๆกับตัวอย่างเมื่อกี้ครับ คือใส่พิกัดจุดของมัน นะครับ อันนี้ก็คือการเขียนกราฟในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k นะครับ โดยที่จุดสูงสุดมันมีการเลื่อนขึ้นลง กรณีข้อนี้มันเป็นหงายมันเลยขึ้นไปอยู่เหนือแกนอะไรครับ แกน x นี่ครับ อยู่เหนือแกน x เห็นไหมครับ แกน x อยู่นี่ครับ แต่ถ้าเป็นลบมันก็อยู่ข้างล่างแกน x แค่นั้นเองครับ มันจะไม่อยู่จุดตรงกลาง ถ้าอยู่จุดกลางมันจะเป็นรูปแบบของสมการรูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่หนึ่งมันจะมีการ หงายขึ้นแบบนี้ แล้วก็มีคว่ำลง ซึ่งจุดตรงนี้มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ มันจะไม่มีเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แต่ข้อนี้แต่สมการรูปแบบนี้จะมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง นะครับ โอเคนะครับมาสเตอร์ฝากการบ้านให้ด้วยนะครับ แบบฝึกหัด นะครับ ข้อนี้อีก3ข้อนะครับมาสเตอร์ฝากให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับในชั้นม.3 นะครับเดี๋ยวเจอกัน ในคาบต่อไปนะครับ ฝากด้วยภูฝากด้วยนะครับกฤษณาฝากด้วยกุญแจนะครับ ไปทำอีก3ข้อเดี๋ยวมาสเตอร์จะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ลักษณะคล้ายแบบนี้แต่มาสเตอร์จะวาดให้แล้วก็จะแปะให้ดูเป็นตัวอย่างอันนี้มันมองไม่ชัดเจน นะครับขออภัยด้วยนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับขอบใจนักเรียนทุกคนเข้ามาเรียนวันนี้นะครับ แล้วตัวอย่างต่อไปจะมาสเตอร์จะพยายามวาดรูปให้ดูนะ จะได้เห็นชัดเจนเพราะใช้ปากกามันเขียนลำบากนะครับ3คนที่เข้ามานะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับแองเจลีน่าด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ฝากกันบ้านด้วยครับ3ข้อนะครับแบบหัดที่ 5.2 ข้อควายนะครับ
ครูครับ
ครับ สวัสดีนะครับ นักเรียนภูมิแค่นี้ก่อนนะ
ตอนนี้โรงเรียนเปิดอยู่หรือเปล่าครับ
ครับ ไม่เปิดครับ ปิดครับ แต่คุณครูมาทำงานปกตินะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนภูมินะครับ มาซื้อมิถุระนะครับแป๊บหนึ่งนะ
งั้นผมขอไปหาครูฟ้าหน่อยได้ไหมครับ
เราคุยกับครูฟ้าเลยนะครับ สวัสดีครับ